คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของโคนันเดอะซีรีส์ จาก friend zone สู่แฟนโซน ชินิจิกับรันเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งได้พบกันครั้งแรกในโรงเรียนอนุบาล ซึ่งพวกเขาอยู่ห้องซากุระด้วยกัน รันเรียนที่นี่กับโซโนโกะอยู่ก่อนแล้ว ชินิจิถึงย้ายมาที่หลัง และวันที่ชินิจิย้ายมาวันแรก เขาก็ได้เห็นรันกำลังโดนเพื่อนแกล้งอยู่ เพราะป้ายชื่อไม่เหมือนของคนอื่น และเขาแอบเห็นรันพับกระดาษทำป้ายชื่อ เขาจึงเอาป้ายชื่อของตนเองซ่อนเอาไว้ แล้วขอให้รันทำป้ายชื่อของเขาให้ด้วย พร้อมกับการโชว์สันนิษฐานของตัวเอง และแอบหวังว่ารันจะประทับใจ แต่รันกลับโกรธที่เขาเรียกเธอว่ายายขี้แยแทน หลังจากนั้นรันกับชินิจิก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมา โดยที่รันไม่รู้ตัวเลยว่าชินิจินั้นแอบชอบรันตั้งแต่แรกพบ ตอนที่รันหกขวบ เธอกับชินิจิเคยไปพิสูจน์เรื่องผีที่โรงเรียนเทตันมาด้วยกัน จนได้พบเจอกับคุโรบะโทอิจิ ซึ่งหลังกลับมาพวกเขาก็โดนแม่สวดกันยกใหญ่ และตอนอยู่ม สอง พวกเขาสนิทกันมาก เลยเรียกชื่อกันแบบห้วนๆรันรู้สึกรำคาญไปครั้งคราว เพราะความบ้าโฮมของชินิจิ และชินิจิเองก็รู้สึกเซ็งๆ เมื่อเห็นรันไม่มีความสุข และชอบต่อยเสาจนแตกร้าว แต่ทั้งคู่ก็มีเคมีที่เข้ากันได้ดี ก่อนที่รันจะไปเที่ยวกับชินิจิที่ทอปิคอลแลนด์พวกเขาได้ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยกันก่อน ตอนนั้นชินิจิเผลอทำโทรศัพท์ของรันตกท่อระบายน้ำ เขาจึงสัญญาว่าจะพารันไปเที่ยวที่ทอปิคอลแลนด์และหากรันชนะการแข่งคาราเต้ได้ เขาจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เธอ ซึ่งรันก็ขอพวงกุญแจปลิงทะเลด้วย และชินิจิก็ซื้อให้เธอจริงๆ ก่อนเริ่มเรื่องทั้งคู่ดูเหมือนจะไม่รู้ความรู้สึกของกันและกัน แต่เมื่อรันได้พบกับโคนันเป็นครั้งแรก เธอจึงสารภาพว่าชอบชินิจิมาก ถึงแม้เขาจะมีข้อเสียบ้างก็ตาม ซึ่งทำให้โคนันถึงกับหน้าแดงและเกือบหลุดปากไปว่าเขาคือคุโดชินิจิ ต่อมาดูเหมือนว่าชินิจิกับรันจะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้น จึงทำให้พวกเขาสามารถสัมผัสความคิดของอีกฝ่ายได้ และเพื่อนๆหลายคนของพวกเขามักจะแซวกันอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะโซโนโกะที่ชอบเตือนรันเกี่ยวกับแฟนหรือสามีของเธอทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน และไฮบาระก็ชอบล้อโคนันว่าเขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้ว่าเขาชอบรันมากแค่ไหน ส่วนเฮจิกับคาซึฮะมักจะเป็นตัวชง โดยเฉพาะคาซึฮะที่ชอบชงให้รันสารภาพรักกับชินิจิ และเฮจิก็จะคอยแกล้งแหย่โคนัน บางครั้งแก๊งเพื่อนชาวนักสืบไคโตะ เซระ ฮอนโดเอซุเกะก็ชอบแซวโคนันเรื่องความคลั่งรักของเขาที่มีต่อรัน แม้แต่พ่อแม่ของชินิจิเองก็ไม่เว้น ปัจจุบันโคนันอาศัยอยู่กับรันและพ่อของเธอโมริโคโกโร่ซึ่งเป็นนักสืบเอกชน รันปฏิบัติต่อโคนันเหมือนเป็นน้องชายคนเล็ก รวมถึงการจับมือถือแขนกันอยู่บ่อยๆ และครั้งหนึ่งถึงกับลากโคนันไปแช่ในอ่างน้ำพุร้อนด้วยกัน แต่โคนันมักจะหึงหวงรันที่เห็นผู้ชายคนอื่นเข้ามายุ่งกับเธอ จนถึงขั้นยอมรับกับฮอนโดเอซุเกะว่าเขาคือชินิจิ เพื่อห้ามเอซุเกะไม่ให้ชวนรันไปต่างประเทศ ชินิจิเคยสารภาพรักกับรันในโคนันเดอะมูฟวี่สี่คดีฆาตกรรมในตามรณะ ซึ่งรันเข้าใจผิดว่านี่เป็นการเรียกความทรงจำของเธอให้กลับคืนมา เพราะเขาใช้คำเดียวกันกับโคโกโร่ที่เคยขอเอริ ขณะที่รันก็เคยสารภาพรักกับชินิจิมาแล้วในโคนันเดอะมูฟวี่แปด มนตาแห่งรัตติกาลสีเงิน แต่นั่นไม่ใช่ชินิจิ แต่เป็นจอมโจรคิดที่ปลอมตัวมา อย่างในตอนคืนชีพที่เดิมพันด้วยชีวิต ชินิจิก็เกือบบอกรักกับรัน หากเขาไม่ถูกขัดด้วยคดีฆาตกรรมซะก่อน เรื่องราวความรักมันคาราคาซังมาเรื่อยๆ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ในตอนทัศนศึกษามรณะ เป็นเรื่องราวโอลหม่านของความรักชินิจิที่เคยสารภาพรักกับรัน ในโคนันปีสิบสี่ ในตอนคัมภีร์ของโฮม มาตอนนี้มีหนุ่มคนสำคัญอีกคนก็คือโอกิตะโซชิ ที่ชินิจิเห็นความกระดิกระดาของรันก่อนที่จะเดินทางมาทัศนศึกษาแล้ว อีกทั้งโซโนโกะยังถ่ายรูปตอนที่รันคุยกับโอกิตะส่งมาให้ชินิจิดูอีกด้วย จนเจ้าหนุ่มนักสืบแห่งเฮเซไม่มีสมาธิในการไขคดี และเมื่อคดีเสร็จสิ้น ชินิจิก็ได้ถามความรู้สึกของรัน รันก็เลยดึงเนคไทลงมาจุ๊บที่แก้ม ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายที่ลานวัดคิโยมิสึถือเป็นการตอบรับความรักและการคบกันเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ ด้วยความยาวนานถึงพันกว่าตอน และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้แฟนๆชาวชินรันต่างตายสงบศพสีชมพูกันเป็นแถบ รวมถึงแฟนๆชาวโคนันทั้งหลายที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด ต่างก็ตายตาหลับเมื่อได้เห็นพวกเขาลงเอยกัน แต่โคนันก็ไม่สามารถที่จะบอกตัวจริงกับรันได้ เพราะหากองค์กรรู้ว่าชินิจิยังไม่ตาย ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับโคนันหรือชินิจิก็จะถูกฆ่าตายด้วย แต่หลายครั้งรันจะจับได้ว่าโคนันคือชินิจิ แต่โคนันก็จะหาข้ออ้างร้อยแปดพันอย่างมาแก้ตัว แต่รันก็ดันเชื่อ เพราะดูเหมือนเธอไม่อยากให้โคนันเป็นชินิจิ ถ้าหากโคนันพูดความจริงออกไป และให้รันเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เท่านี้ก็ไม่มีใครเป็นอันตรายแล้ว และโคนันก็ต้องเก็บเรื่องราวปริศนาทั้งหมดนี้ไว้แทน อย่างไรก็ตาม โคนันก็ติดต่อกับรันทางโทรศัพท์ โดยใช้โบรูปหัวกระต่ายเปลี่ยนเสียงเป็นคุโดชินิจิ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดซับแนวให้เราด้วย เพื่อจะไม่พลาดหลักคอนเทนต์ cool ๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ